รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เรามากันที่บ้านหนองชุมเห็ดนะคะอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี มาตามหาของอร่อยกันค่ะในสวนปาล์มนั่นก็คือยอดปาล์มซึ่งต้นปาล์มส่วนใหญ่นะคะที่ชาวบ้านจะตัดเพื่อเอายอด นอกจากจะเป็นต้นที่มีอายุ ยี่สิบ ปีที่สูงจนยากจะเก็บผลผลิตแล้ว ก็จะเป็นต้นที่ไม่ให้ลูก หรือว่าต้นที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ ก็จะโค่นทิ้งเพื่อนำส่วนของยอดมารับประทาน เรามาดูกันค่ะว่ากว่าจะได้ยอดปาล์มมาทำเมนูอาหารจานเด็ดมีขั้นตอนอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ครับวันนี้นะครับเราจะพากันมาดูต้นปาล์ม ปาล์มที่เขา กินปุ๋ยเรา กินทุกอย่างเราแม้แต่น้ำ และทรัพยากรที่มีอยู่ แล้วก็เขาก็ไม่ให้ผลผลิตเราลักษณะต้นเขาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ทางปาล์มที่ขึ้นไปเขาจะขึ้นลักษณะตรงนะครับ เขาจะขึ้นลักษณะตรงไปเลยครับ แต่เขาไม่ให้ผลผลิตกับเรา นี่คือต้นปาล์ม เรียกว่าต้นกระเทยครับ ลักษณะนี้นะครับ ไม่ได้ผลผลิตแน่นอนครับได้แต่ก็ บางครั้งก็ออกมาทลายหนึ่งปีหนึ่ง อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ให้ผลผลิตเรามากมาย เราก็ จะนำมาทำเป็น อาหารได้รับทานกันครับ ลักษณะต้นที่เขามี ลูก ให้ผลผลิต นะครับ ลักษณะเขาเป็นแบบนี้นะครับ การขึ้น แบบทางปาล์มเขาจะวน วนซ้ายหรือวนขวาก็ได้นะครับนี่นะครับลักษณะครับเขาจะขึ้นเป็นทางแบบนี้นะครับ เอี้ยวไปตามวนด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ครับ ลักษณะเขา ส่วนยอดปาล์มเนี่ยนะครับที่เราจะไปทำประกอบอาหารเนี่ยครับ คือ ยอดบนสุดเลยครับ ในลักษณะที่เขาว่าอยู่ประมาณ ระหว่างกาบใบทั้งทั้งหมดเนี่ยศูนย์รวมของกาบใบ อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโค่นแล้วก็ มาชำแหละดูว่า ยอดปาล์มกระเทยเนี่ย ยอดใหญ่ขนาดไหนครับ ว่าจะทำอาหารได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกัน ครับ การโค่นปาล์มลงมาสำเร็จแล้วนี่ เราต้องมาทำการตัดแต่งเลาะออก เพื่อจะได้ปาล์มที่ อวบ แล้วก็ ส่วนนิ่มๆของเขานะครับเอาไปประกอบอาหาร นี่นะครับ ในนี้เลยครับคือส่วนนิ่มๆของเขา อันนี้ติดใบอ่อนเขานะครับเนี่ย ลักษณะเขาเลยติดใบอ่อนเนี่ยใบเขา ประกอบอาหารได้หลายจานอยู่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันว่า เราเอาไปทำอะไรได้บ้าง วันนี้นะครับเราได้โค่นต้นปาล์มนะครับ มาแล้วครับนี่นะครับคือยอดของเขาครับ ตัวนี้เลยครับ ที่เราได้มา เราเอามาทำแปรรูปนะครับ แปรรูปคือการซอย ตัดหั่นให้มาพร้อมที่จะประกอบอาหารนะครับนี่ เราก็เริ่มนะครับจากที่เราหั่นเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยเอามาแกงนะครับ แกงเป็นโดยเฉพาะแกงส้มเราก็หั่นอีกแบบหนึ่ง นี่ครับแกงส้ม ยอดปาล์มไข่ปลาลีกิวนะครับ นี่นะครับน้ำแกงส้มเนี่ย เราทำเอง นี่ครับเรามีจำหน่ายที่ ร้านอาหารบ่อทองบุรีเลยครับ คือว่า เราเอาน้ำแกงส้มเนี่ย ไปเทลงใส่หม้อแล้วก็ใส่ผัก พร้อมทานได้เลยนะครับ เราไม่ต้องปรุงมากมายนี่นะครับ ที่เราเคยถ่ายทำกันไปแล้วนะครับนี่ครับ ยอดปาล์มผัดไข่ เราเคยออกไปแล้วนะครับ แล้วก็มา ยำสุดยอดบ่อทอง นี่นะครับอาหารที่เรา ทำคิดค้นขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ ยอดปาล์ม แกงคั่วยอดปาล์ม ใส่ปูนะครับ นี่คือปูทะเล ที่เรามาทำเป็นอาหาร ทำเป็นบุฟเฟ่ เราใช้ปู ปูดำนะครับในการแกง แกงคั่วส้ม ใส่ยอดปาล์มแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์เราเลยนะครับตอนนี้นะครับ เราทำผัดไทยนะครับ ผัดไทยเนี่ยเราใช้เส้น เส้นของยอดปาล์มเนี่ยนะครับมาทำเป็นเส้น ในการที่จะผัดไทยนะครับนี่นะครับ เราทำออกมานะครับ ยอดปาล์ม ผัดไทยไข่ลาวานี่คือยอดปาล์มนะครับข้างในไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับสีสันสวยงามครับ ถ้าอยากลิ้มชิมรสต้องมาลองที่นี่นะครับ ยอดปาล์มผัดไทยไข่ลาวานะครับแล้วก็เมนูอีกหลากหลายที่เรายังไม่ได้นำมาเสนอในวันนี้นะครับถ้าท่านอยากชิม อยากชมก็มาได้ที่ร้านอาหารบ่อทองบุรีของเรานะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทย ตอนนี้เลยครับขึ้นชื่อเรื่องยอดปาล์มนะครับ
ความหลากหลายของเมนูจากยอดปาล์มสามารถมาสัมผัสความอร่อยได้ที่ร้านอาหารบ่อทองบุรีจังหวัดชลบุรีค่ะ Eco Print พิมพ์ใบไม้เป็นลายผ้าต่อยอดความสวยงามของใบไม้ การทำ Eco Print เสน่ห์ของผ้านั้นคือผ้าทุกผืนจะเป็นผืนเดียวในโลก เพราะการเรียงใบไม้ลงผ้าแต่ละครั้งค่ะจะได้ลวดลายที่ต่างกัน กลุ่มหัตถกรรม Eco Print อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีจะมาบอกเรื่องราวนี้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันขจีพันธ์โตวาค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ แล้วก็กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรค่ะ ทีเนี้ยก่อนอื่นเริ่มต้นเลยเนี่ย ก่อนที่จะไปเป็น Eco Print เนี่ย เราทำผ้ามัดย้อมกันมาก่อนนะคะ ในกลุ่มสตรีภายในตำบล แล้วก็มีกำนันท่านหนึ่ง ท่าน ท่านเป็นคนจุดประกายบอกว่า จิ๊บ Eco Print อ่ะพอเรา search เข้าไปดูแล้วเกิดความสนใจ ก็เลยจับมือกันไปเรียนสามคน ที่กรุงเทพอะค่ะ ทีนี้ก็พอกลับมาแล้วก็จังหวะว่ามาเจอท่านนายอำเภอ ท่านเพิ่งย้ายมาใหม่ แล้วท่านสนใจในในผ้าชนิดนี้นะคะ ก็เลยได้คุยกัน แล้วท่านก็บอกอ่ะพี่ไปเรียนกลับมาแล้วมาเรามาคุยกัน ว่าพี่อยากให้ผมช่วยอะไร เราก็บอกว่าเออพี่ไม่ได้ต้องการอะไรนะคะ พี่ต้องการให้นายเป็นตลาดให้เรา แค่นี้เองค่ะ แล้วท่านก็ทำให้เราจริงๆ จนเกิดเป็น Eco Printing บ่อทองค่ะ ท่านก็จัดเทศกาลผลไม้ของดีบ่อทอง ก็มีการเดินแบบแฟชั่นผ้าไทย โดยเราใช้ผ้าของเราเป็นบางบางบางส่วน ที่บางท่านเกิดความสนใจแล้วก็ มาซื้อหา ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้การตอบรับดีขนาดนี้นะคะ ผ้าเราจริงๆผ้าเรามีเยอะค่ะ แต่ว่าถูกจำหน่ายออกไปเกือบหมดจะเหลือก็คือแค่นี้ อันนี้คือที่เราทำใหม่เป็นคอลเลกชันใหม่ก็จะเป็นสไตล์วินเทจทั้งหมดค่ะ ต่างกันมากเลยค่ะ ผ้ามัดย้อมเนี่ยคือเราใช้เคมีทั้งหมด ซึ่งบางคนก็แพ้เคมี แต่ว่าพอมาเป็น eco เนี่ยคือธรรมชาติทั้งหมด เริ่มต้นจากผ้าเลย ผ้าก็มาจากธรรมชาติทั้งหมด เช่นโปรตีนจากพืชและสัตว์ โปรตีนจากพืชก็จะเป็นผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ้ายทอกบ ฝ้ายสาลู ฝ้าย cotton อะไรพวกนี้ ที่มีส่วนผสมของ ใยพืช ส่วนถ้าเป็นโปรตีนจากสัตว์ก็จะเป็นพวกผ้าไหมค่ะ แต่ว่าความเป็น eco ผ้าที่สวยที่สุดแล้วทำออกมาดีที่สุดก็จะเป็นผ้าไหม แต่เนื่องจากว่าผ้าไหมเนี่ย ราคาค่อนข้างสูง ราคาก็จะแพง อยู่เป็นอีกตลาดอีกระดับหนึ่ง แต่ก็ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมผ้านะคะ เราจะแช่ไว้อย่างน้อย สี่สิบห้า นาทีค่ะ ซึ่งเราแช่ในน้ำมอแดนซ์เอ่อน้ำมอแดนซ์ของเราก็จะเป็นสูตรพิเศษที่ไม่เป็นอันตรายกับกับคนแล้วก็สัตว์ค่ะ เพราะว่าเราใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งหมด เช่นน้ำหมักข้าว น้ำขี้เถ้านะคะ แล้วก็เอามาผสมรวมกันแล้วก็แช่ไว้ที่ผ้า สี่สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็ขั้นตอนการบิดก็ต้องบิดให้หมาดให้ให้เกือบแห้งเลยค่ะ เพราะว่ามีผลกับใบไม้ ที่มันจะออกมาตอนหลังจากที่เรานึ่งเสร็จค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องแรปที่โต๊ะก่อนนะคะ โดยใช้พลาสติกแรปค่ะ เสร็จแล้วเมื่อเราบิดผ้าขึ้นมาแล้วเราก็ต้องดึงผ้าทั้งสี่มุมค่ะ เมื่อเราดึงผ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็หนีบผ้าทั้งสี่ด้านนะคะ ให้ตึง โดยเราเลือกที่จะเก็บผ้าด้านใดด้านหนึ่ง สมมุติว่าทางนี้ผ้าเราเกินจากโต๊ะ แล้วก็เอาไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยต่อลายไม้อีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการวางใบไม้นะคะ ใบไม้เนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะวางใบอะไรลงไปก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเทคนิคเบสิกเราก็ต้องเลือกวางใบไม้ที่สีออกคมชัดนะคะ เช่นใบ silver oak เนี่ยค่ะ นะคะ จะเป็นใบแบบนี้ silver oak จะให้ใบสีเหลือง สีทอง สีน้ำตาล ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะ แล้วก็ สถานที่ที่ปลูกนะคะ เอ่อบางทีต้นเดียวกันเนี่ย ก็อาจจะออกไม่เหมือนกันก็ได้ อยู่ที่ว่าใบไม้ ช่วงนั้นอ่ะเขาเก็บคลอโรฟิลได้แค่ไหนนะคะ แบบนี้ค่ะ อันเนี้ยฟอร์มสวยค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะทำที่เทคนิค basic เนี่ย เอ่อมันจะไม่ออกสี เขาจะเป็นสีขาวๆไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเทคนิค basic เราจะไม่ใช้ใบไม้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาด้วยว่าใบไม้อะไรออกสีหรือว่าไม่ออกสีนะคะ แต่นี่คือเขาฟอร์มสวยแต่ว่าไปใช้ในเทคนิคห่มสีหรือว่าห่มสนิมอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้เราไม่ใช้นะคะสำหรับวันนี้ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น ใบปีบค่ะ ใบปีบก็จะได้สีเขียวนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นใบทุเรียนค่ะ จะได้สีเหลืองสีทองแล้วแต่แล้วก็จะต้องใช้ทุเรียนพันธุ์หมอนทองเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นชะนีหรือว่าพันธุ์อื่นจะไม่ออกสีค่ะ อันนี้ใบ เพกาค่ะ ออกสีส้มหรือว่าสีเหลืองทองนะคะ ค่ะ ส่วนใบนี้นะคะเป็นใบสายหยุดออกสีส้มทองค่ะ อันนี้ใบลำไยอ่อนนะคะ ออกสีน้ำตาลออก ออกส้มแล้วแต่ช่วงที่ว่าฤดูกาลนะคะ ต้องใช้แบบอ่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นใบแก่เนี่ยเขาจะไม่ออกสีให้เราเหมือนกัน เนื่องจากว่าใบแก่เขามีคลอโรฟิลที่มาหุ้มที่ใบเขาแล้ว เขาเหมือนว่าเขาทำปฏิกิริยาที่ป้องกันตัวเอง สีเราก็จะไม่ได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นใบลางแดงค่ะ เอ่อจะออกสีส้มนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบยูคานะคะ ซึ่งยูคาเนี่ยบ้านเราตอนนี้มีหลายสายพันธุ์มากเลย ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้ นะคะ ว่าเราจะใช้แบบไหน จะมีแบบกลมแบบมน แล้วก็แบบเรียวแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นใบมะม่วงค่ะ เราก็ต้องใช้เลือกใบมะม่วงอ่อนเหมือนกันนะคะ วันนี้เราทำเทคนิคเบสิก เราก็เลยเลือกใบไม้ที่ออกสีโทนเหลืองโทนส้มนะคะ โทนเขียวเพื่อให้เห็นสีสันของใบไม้ที่ออกมาลงบนผืนผ้า ถ้าเกิดว่าเราไปใช้เทคนิควินเทจ เราก็จะไม่รู้ว่าใบไม้จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นสีอะไรค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะวางใบไม้กันเลยค่ะ ส่วนขั้นตอนวางเราก็จะไม่วางเปะปะ ก็ต้องวางในแบบว่าให้มันดูมีมิตินะคะ คือเราจะเลือกวางเป็นรูปตัว ที นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้กลุ่มอ่ะเอ่อช่วยกันวาง มันจะได้ไว เพื่อว่าถ้าผ้าเราแห้งเนี่ย มอร์แดนก็จะไม่ทำงาน เราก็ต้องใช้สเปรย์มามาช่วยนะคะ เลือกวางที่มุมก่อนนะคะ คือ เราก็วางไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาจัดระบบของใบไม้อีกทีค่ะ แต่ว่าใบไม้ทุกใบที่เราวางไปก็คือ เราจะไม่วางใบติดกันเกินไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคสำหรับคนที่มือใหม่นะคะ ถ้าเราอยากใส่ดอกลงไปเนี่ย อันนี้คือเป็นดอกสายหยุดนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเขาออกสีหรือไม่ เราก็ต้องวางทับไปอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อ อันนี้คือใบอะออกแน่ๆ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเขาออกสีไหม เราก็วางทับเข้าไปไม่เป็นไรค่ะ อ่ะมันก็จะไม่มีระเบียบแบบแผนว่ามันจะต้องเป็นแนวตรง แนวยาวหรือว่าอะไร เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ออกมาจากเครื่องพิมพ์นะคะ มันมาจาก ใจเราสั่งให้วางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วการวางใบไม้แต่ละผืน ต่อให้ผืนเนี้ย แล้วบอกว่าอยากได้แบบนี้ มันก็จะไม่เหมือนนะคะ ใบไม้ที่มาทำแต่ละรอบ ต่อให้เป็นใบไม้ชนิดเดียวกัน ก็จะออกสีต่างกัน อย่างสมมติเราวางไปแล้ว เราไม่ถูกใจตรงเนี้ย แล้วเราอยากจะวางใบอื่นใหม่ เราก็วางได้นะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยเราดูว่าใบเนี้ยมันยังไม่มี เราอาจจะใบเอาใบไหนออกก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ใส่ลงไป แล้วเราก็กลับเขาใหม่ค่ะ มันวางทับกันได้นะคะ มันไม่มีอะไรแตะตัวนะคะ ว่าวางทับกันไม่ได้ แล้วการวางใบไม้นะคะ เราจะเลือกวางด้านที่เนี่ยค่ะ ที่เป็นกระดูกอะวางลงล่าง แต่ถ้าเกิดว่าผืนนั้นอะอยากจะวางลายเหมือนกัน เหมือนแฝด แต่มันก็ไม่แฝดนะคะ เพราะว่าลายใบไม้ที่ได้ออกมาก็จะต่างกันอีก เพียงแค่ว่าเหมือนแต่ก็ไม่เหมือนในเรื่องของสีนะคะ ถ้าเป็นที่เขามาประกบกันเขาก็จะวางคว่ำหงายแบบนี้ค่ะ สมมติใบเนี้ย อ่ะมันเนี้ยมันคว่ำอยู่แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกรณีที่เอาผ้ามาประกบกันให้เหมือนกันนะคะ เมื่อเราวางใบไม้นะคะ ได้ตามต้องการแล้ว เราก็จะใช้แรปปิดหน้าอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันใบไม้คลาดเคลื่อนเวลาที่เราเอ่อแรปหรือว่าม้วนเขาไปค่ะ ค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้แรปเราจะใช้ผ้า ผ้ายืดนะคะ มาห่มทับก็ได้ เมื่อเราแรปเสร็จแล้วเราก็ใช้วัสดุอะไรก็ได้ค่ะที่หนักหน่อย ก็เอามากลิ้งทับใบไม้เพื่อให้ได้ลวดลายที่คมชัดขึ้นค่ะ แล้วก็ป้องกันใบไม้ขยับ คิงด้วย อ่า เมื่อเราแรปเสร็จแล้วกลิ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ สายยางนะคะ มาพันแรปอีกที หรือว่าเราจะใช้ ไม้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นไม้อะ ถ้า ผ้าหลายผืนมันก็จะไปใส่ซึ้งนึ่งไม่ได้นะคะ ค่ะ หนึ่ง สอง ค่ะ ช่วงระหว่างที่ดึงนะคะ เราก็ต้องคอยดึงผ้าแล้วก็พลาสติกไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ย่น ไม่งั้นคือผ้าเราก็จะย่นนะคะ
ใบก็มีสีออก
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะแรปปิดอากาศ อีกทีนะคะ กันน้ำเข้ากันอากาศเข้า อันนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้เรายังไม่ว่างนึ่ง เราก็สามารถเก็บไว้นึ่งพรุ่งนี้ได้ค่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่าเราจะต้องแรปให้แน่นกันอากาศเข้าค่ะ วิธีการนึ่งนะคะ เราตั้งน้ำไว้จนเดือดแล้วเราก็ใส่ผ้าที่เราแรปเสร็จแล้วลงไปนะคะ แล้วก็จับเวลาชั่วโมงครึ่งนะคะ หรือว่า เก้าสิบ นาที พอครบแล้วเราก็ปิดไฟ แล้วนะคะ เราก็มาแกะค่ะ แกะดูนะคะว่ามันออกเป็นสีอะไร แกะได้ทั้งตอนร้อนและตอนเย็นค่ะ โทนสีส้มออกเหลืองค่ะ อ่า อันนี้นะคะเป็นใบสายหยุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรางแดงค่ะ อันนี้เป็นลำไยนะคะ อันนี้ซินวาโอ๊คค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบคูณนะคะ อันนี้จะเป็นใบเพกาค่ะ จังหวะว่าใบเนี้ย ดอกเนี้ยเขาออกเป็นสีส้มเหมือนกับใบเขานะคะ สายหยุดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการผึ่งหรือตากในที่ร่มนะคะ ห้าวันถึงเจ็ดวันค่ะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่ว่างที่จะไปฟิกสีอีก เราก็สามารถทิ้งไว้ก่อนได้นะคะ โดยที่เรานำมารีดนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในถุง พลาสติกค่ะ ไม่ให้อากาศเข้านะคะ และหลังจากนั้นก็นำไปฟิกสี โดยใช้ วัตถุดิบจากธรรมชาติเช่นกัน ของเราจะใช้ น้ำหมักข้าวก็ได้ น้ำขี้เถ้าก็ได้ค่ะ ทางกลุ่มเรานะคะ มีผู้ตัดเย็บเองนะคะ เรามีช่างตัดเย็บแล้วก็ออกแบบให้ด้วยนะคะ ออกแบบฟรีค่ะ หรือว่าจะมีแบบมาก็ได้นะคะ ซึ่งราคาในการตัดก็จะแตกต่างกันไปตามความยากง่ายของแบบนะคะ ถ้าไม่ใช่ผ้าเราเราก็เราก็รับเหมือนกันนะคะ คือรับได้ได้หมดรับหมดเลยค่ะ แล้วก็คือผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะมาศึกษาเรียนรู้ก็ติดต่อไปทางอำเภอบ่อทองนะคะ ทางสำนักปลัดอำเภอบ่อทองก็ได้ค่ะ ที่ทำการกลุ่มก็จะอยู่ที่ ว่าการอำเภอหลังเก่านะคะ เบอร์โทรติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ
เมื่อได้ลายผ้าที่สวยงามออกมาแล้วนะคะ งานออกแบบตัดเย็บก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าคือการแปรรูปเพิ่มมูลค่า ที่สำคัญค่ะ เป็นงานทำมือหรือแฮนด์เมดนั่นเองค่ะ ที่สีและลวดลายจะเป็นเอกลักษณ์ และมักจะไม่เหมือนกัน ทำให้ผ้าทุกชิ้นล้วนเป็นหนึ่งเดียวของผู้สวมใส่ นับว่าเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ที่สามารถต่อยอดความรู้ที่มี และเพิ่มศักยภาพงานฝีมือได้อย่างน่าสนใจทีเดียวค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ของดีบ้านฉันในครั้งต่อไปจะพาไปชมเรื่องราวอะไรนั้น ติดตามชมกันให้ได้ วันนี้สวัสดีค่ะ